การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก จิตของเรา บรรลุพระนิพพาน ถึงความสิ้นไปแห่งตัณหาทั้งหลายแล้ว จักปรุงแต่งมิได้อีก เพราะเราบรรลุธรรม เป็นที่สิ้นตัณหาแล้ว สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงยังกิจทั้งปวง ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
การตรัสรู้ของพุทธเจ้าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราในการที่จะทำความเพียรเพื่อให้เข้าถึงสัจธรรมความจริงจนอยู่เหนือเกิดเหนือตายได้
18 พฤษภาคมนี้นะคะ เรามาน้อมจิตระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร่วมกันนะคะ ในวันวิสาขบูชา ณ พุทธมณฑลวัดทุกวัดในราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศค่ะ